สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธงจะพามาดู วิธีการลับเครื่องตัดหญ้าของพี่ธงนะครับ ก่อนใช้งานเครื่องตัดหญ้าพี่ธงก็ จะมีการตรวจเช็คใบตัดหญ้านะครับ ว่าใบ มีความคมหรือเปล่านะครับ ถ้าใบไม่มีความคมแล้ว เวลาเราไปตัดหญ้ามันจะ ใช้เวลานานนะครับ หญ้ามันจะขาดยาก ฉะนั้นเวลาเราจะใช้เครื่องตัดหญ้าพี่ธงก็จะเช็คความคมของใบเครื่องตัดหญ้าก่อน หากใบไม่คมก็จะมีการลับครับ เดี๋ยวพี่ธงจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการลับใบเครื่องตัดหญ้าของพี่ธงนะครับ พี่ธงมีวิธียังไงนะครับ ครับไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับ เจ้าเครื่องตัดหญ้าของพี่ธงนะครับ พี่ธงใช้ยี่ห้อยูโรนะครับ คนส่วนใหญ่จะใช้ Honda Honda ก็จะมีราคาแพงขึ้นมา ยูโรนี่ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะครับ เท่าที่เคยสัมผัสมาของ Honda เนี่ยน้ำหนักเขาจะเบานะครับ แต่เจ้ายูโรเนี่ยจะมีความหนักกว่าก็เวลาใช้งานก็จะ รู้สึกเมื่อยเมื่อยปวดไหล่ได้นะครับ แต่ก็เราก็ไม่ควรตัดเป็นเวลานานนะครับ ก็ ตัดไปสักยี่สิบนาทีก็หยุดพัก แล้วค่อยมาตัดใหม่อย่างนี้จะดีกว่านะครับ ครับทีนี้ เจ้า ตัวใบตัดนะครับ อันนี้พี่ธงผ่านการใช้งานมาเครื่องนี้ก็ สามปีแล้วนะครับ ใบตัดก็จะมีการ สึกหรอไปตาม กาลเวลาตามอายุการใช้งาน ครับ ก็ใกล้จะได้เปลี่ยนใบใหม่แล้วครับ ครับทีนี้ทุกครั้งเวลา จะใช้งานเครื่องตัดหญ้า ถ้าจะให้ตัดหญ้าได้รวดเร็วทันใจ หญ้าขาดง่าย เราก็ต้องมีการลับใบตัด ให้มีความคมนะครับ วิธีการลับของพี่ธงลับใบตัดนะครับ ก็จะใช้ เครื่องเจียนะครับ เจ้าลูกหมูตัวนี้นะครับ เครื่องเจีย จะใช้ในการเจีย ใบตัด แผ่นเหล็กใบตัดอันนี้นะครับ ให้ให้มีความคม การเจียนะครับ ใบตัด เวลาเครื่องตัดหญ้าทำงานนะครับ ใบตัดเขาจะมีการหมุน ก็ของพี่ธงก็จะหมุน ทิศทางทวนเข็มนะครับ แนวนี้ ทีนี้เวลาเรา จะจะลับตัวใบตัด เราก็ต้องลับฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เขาหมุนหมุนตัดไปนะครับ ลับฝั่งนี้ แล้วก็อีกด้านนึงก็ ด้านนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีความคมแล้วครับ ก็น่าจะขึ้นอยู่กับประเภทของ ชนิดของเหล็กที่ ใช้งานด้วยนะครับ อันนี้เวลาตัดหญ้าได้ ครั้งเดียวรอบเดียวก็ใบเขาก็จะมีความสึกแล้ว ครับ เดี๋ยวพี่ธงจะสาธิตให้ดูครับ การลับใบตัดของพี่ธง โดยใช้เครื่องเจียนะครับ เครื่องลูกหมูเจีย ลับใบตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รวดเร็วทันใจครับ ใบตัดมีความคมแล้วครับ แบบนี้จะตัดหญ้าได้ สะดวกรวดเร็ว ไม่ใช่สะดวก คือรวดเร็วขึ้นนะครับ รวดเร็วขึ้นเพราะว่าใบตัดมีความคม สามารถตัดหญ้าได้ขาด เร็วขึ้นแล้วเราก็ลด พลัง ลดแรง ไม่ต้องใช้แรงเยอะในการเหวี่ยงเครื่องตัดหญ้าเพื่อให้ หญ้าขาดนะครับ เพราะว่าใบตัดเรามีความคมแล้ว ครับ รวดเร็วไหมครับเพื่อนๆ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับในการลับใบตัดเครื่องตัดหญ้า ครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ วิธีการลับใบตัดเครื่องตัดหญ้าของพี่ธงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีวิธีการยังไงกันบ้างนะครับ แต่พี่ธงก็จะใช้วิธีนี้นะครับ มันสะดวกรวดเร็วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีเทคนิคเชิงช่างอยู่บ้างนะครับ คนที่จะใช้เครื่อง ลูกหมูในการ ลับใบตัดเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ต้องมีความรู้ทางช่างอยู่บ้าง เรียกว่า ต้องต้องเป็นช่างอยู่บ้างนะครับ เป็นชาวสวนอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความรู้เรื่องช่างด้วยครับ ครับ หรือถ้ายังไงใครที่ไม่มีความรู้เรื่องด้านช่าง เราก็ใช้ง่าย ๆนะครับ ก็ใช้พวก ตะไบหรือว่าใช้ พวกหินลับมีดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในการลับใบเครื่องตัดหญ้าให้มีความคมนะครับ แต่พี่ธงใช้ลูกหมูครับในการเจีย ตัวแผ่นใบตัดให้มีความคม มันสะดวกรวดเร็วนะครับ ใช้ไฟฟ้า ครับ ใครจะทำตามก็ได้นะครับ ฝากติดตาม สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มเป็นกำลังใจให้พี่ธงในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ